สองคนพี่น้องครับคุณบุษรานฤมิตรคุณสุทธิสาพัฒนุช เดินอยู่บนสะพานสามัคคีเก้าเก้า หรือว่าสะพานเก้าเก้านะครับชื่อที่ชาวบ้านชอบเรียกแท็กซี่มาเฉี่ยวนิดหนึ่งนะครับนี่ครับดูป้ายชื่อสะพานก็ขาด ผู้โดยสารที่ลงมาด้วยก็คือคุณชฎาพรวชิรปราณีนะครับ เข้ามาถามอาการ แล้วก็ พาไปหาหมอนะครับ สะพาน สามัคคี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือชาวบ้านเรียกว่าสะพานเก้าสิบเก้านั้นอยู่ แถวแถวประชาชื่นนะครับ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับที่ สะพานพระรามหก นี่เป็น สะพานพระรามหกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ในสมัยนั้น ใต้สะพานพระรามหก ฝั่ง ที่เป็น ฝั่ง กรุงเทพนะครับ เออเขาเรียกฝั่งไหนฝั่งที่อยู่ฝั่งวัดวิมุตตินะครับ แล้วก็อยู่ตรง การไฟฟ้านี่ จะมีผู้คน ปลูกบ้านเรือนอยู่อาศัยเป็นชุมชนใต้สะพาน หนังเรื่องนี้เขาก็ไปใช้โลเคชั่นตรงนี้แหละครับถ่าย ว่านางเอกนั้นไปอาศัยอยู่ที่ชุมชนใต้สะพาน พระรามหกนะครับบางทีก็มีบ้านที่ปลูกล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เป็นภาพเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับ เขาเรียกอย่างนี้นะครับแต่ว่าเวลาถ่ายนี่รถไฟ วิ่ง ขึ้น สะพานพระรามหก บนนี้ก็จะมีทางรถยนต์นะครับที่วิ่ง ติดต่อกันระหว่างจังหวัดฝั่งธนบุรีไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ต้องขึ้นสะพานพระรามเจ็ดแทนนะครับเพราะว่ารถยนต์ไม่ขึ้น สะพานพระรามหกไปแล้ว นี่เป็นหนังของคุณ วิจิตรคุณาวุฒินะครับเรื่องน้องรัก ซึ่งพระเอกของเรื่องคือมิตรชัยบัญชานางเอกเป็นสุทธิสาพัฒนุชนะครับนี่ครับดูเด็กๆวิ่ง ไทยสะพานพระรามหกคนนี้บุษรานฤมิตรนะครับ หนังเรื่องน้องรักนั้นเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง ศาลาเฉลิมบุรีนะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาส เห็น เรียกว่าเห็นทัศนียภาพ เห็นภาพที่ ปัจจุบันหาดูไม่ได้แล้วคนที่ถือหนังสือพิมพ์ชักแงกๆแกล้งนั้นก็คือ ลุงโกรงกางเกงแดงนะครับนี่คุณสุทธิสาตอนนี้ยังเป็น ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับ ทั้งคู่นะครับคุณสุทธิสากับคุณบุษรา ปลอมตัวเป็นผู้ชาย ลุงโกรงก็ พยายามจะชักชวนให้ไปขายหนังสือพิมพ์ นี่ดูวิวนะครับ นี่ถ่ายเสยขึ้นไปบนสะพานพระรามหกเห็นคุณประจวบฤกษ์ยามดีมองลงมาข้างล่างที่มีบ้านเรือนคนอยู่แล้วเขาก็กำลัง มีเรื่องมีราวกันนะครับ นี่เป็นหนังสิบหกมมนะครับ ดูครับดูชุมชนดูบ้านนี่เป็นบ้านจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นบ้านที่จัดฉากขึ้นมา ข้างบนรถไฟก็วิ่งนะครับข้างล่างก็ ใต้สะพานเห็นไหมครับใต้สะพาน มีบ้านนี่ครับใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ซักผ้า คุณชฎาพรวชิรปราณีนะครับคุณบุษรานฤมิตร ก็ นั่งในเรือแจวนั่นแหละครับแล้วก็ควักน้ำขึ้นมา มิตรชัยบัญชาครับ มายืน ตอนนี้ก็ เห็นไหมครับขวามือนั่นคือ ตัวสะพานพระรามหกนะครับปัจจุบันนี้ไปยืนตรงนี้จะเห็นอยู่ ทั้ง สะพานพระรามเจ็ดสะพานพระรามหก แล้วก็อันนี้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นห้างขายยา แต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่ใดนะครับแต่ว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีทั้งรถเมล์มีทั้งรถบัสโดยสารรถแท็กซี่จอดเยอะเลยนะครับ น่าจะเป็น ชานเมืองกรุงเทพหรือว่าเป็นกรุงเทพนั่นแหละครับแต่ว่า ไม่ทราบว่าเป็น ที่ใดนะครับ นี่ครับดูครับรถเมล์วิ่งนะครับสองคนพี่น้องก็เดิน ขายหนังสือพิมพ์ ยังมีอีกหลาย location นะครับตรงนี้ครับนี่คุณ สุระนานานะครับ ทักทายนางเอกคุณ สุทธิสาพัฒนุชเชิญขึ้นรถนะครับ น่าจะอยู่ในพื้นที่ ชานเมืองกรุงเทพนะครับ แล้วก็มาส่ง ที่จะเดิน ลงตรงนี้แหละครับเดินทะลุมาทางนี้ ในเรื่องเขาให้เดินทะลุไปทางสะพานพระรามหกนะครับ แต่ว่าในหนังนี้ไม่ให้เดินนะครับให้เดินเหมือนเข้ามาดูรถเมล์นะครับรถเมล์สมัยก่อน วิ่ง ออกไปก็ยังเป็นชานเมืองนะครับเป็นกรุงเทพ น่าจะเป็นพื้นที่นนทบุรีนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับฟิล์มไม่ค่อยชัดนักนี่เป็นรถเมล์ครับ เรียกซื้อหนังสือพิมพ์ แล้วนางเอกก็ลงจากรถเมล์นี่คันแรกวิ่งมา แล้วรถเมล์คันที่สองข้ามสะพานเดินตามข้ามสะพานวิ่งตามมา ลุงโกร่งเห็น จำได้ว่าเป็น นางเอกซึ่งในสมัยนั้นที่เจอกันใหม่ๆนี้ปลอมตัวเป็นผู้ชายตอนนี้ผมยาวแล้วนะครับ ก็ด้วยความทะลึ่งนะครับก็ตามไป ด้านหลังนี่เป็นพื้นที่สวนนะครับน่าจะเป็นที่นนทบุรี ป้ายที่อยู่ด้านหลังนี้ป้ายเริ่ม ตารางให้ ผ่อนที่ดินแล้วนะครับ เหมือนเป็นที่ดินจัดสรร เป็นสวนนะครับแล้วก็เอามาให้คนผ่อน ดูครับมีรถแท็กซี่วิ่งนะครับ แท็กซี่สมัยก่อนนั้นจะวิ่งกรุงเทพและนนทบุรีนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นพื้นที่ใด ของนนทบุรีนะครับ นี่ครับเดิน พอรู้ว่าเขาเป็นสาวแล้วก็ จะจีบเขาแล้วครับ ไม่ยอมฉันก็จะปล้ำ <laughs> โอ้ยถูกตี นี่ไง ปล้ำนี่ คอยดูใครจะมาช่วยนี่ครับมาแล้วครับ แหม ถ้า ได้ฟิล์มมาทำใหม่นี่แต่ฟิล์มตัวนี้เสียไปแล้วนะครับ คุณโตพันธมิตรเอามาทำแล้วก็ ส่งคืนเจ้าของปรากฏว่า ปลวกมันไปกิน <laughs> กระเป๋าแล้วก็กินขี้ใส่ฟิล์มเต็มไปหมดแล้วครับไม่งั้นภาพจะได้ ชัดขึ้นกว่านี้นะครับจะได้เห็นต้นไม้ข้างหลังว่า มันใช่ต้นมะม่วงหรือต้นทุเรียนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าอยากรู้นะครับว่าเป็น ที่ใด ในจังหวัดนนทบุรีนะครับอุ้ยตก <laughs> ลุงโกรง นี่ครับพระเอกของเรื่อง ก็มาช่วยนางเอก เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ค่อนข้างจะดูแล้วก็เศร้านะครับ สองคน คนที่เป็นน้องรักก็คือคนนี้แหละครับก็คือพี่เขารักน้องคนนี้มากนะครับ ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้น้องนั้นได้ดีแม้ว่าตัวเองนั้นจะต้องไปมีอาชีพที่สังคมรังเกียจนะครับใครที่ยังไม่เคยดู ก็ลองหามาดูนะครับออกเป็นแผ่น วี ซี ดี นานแล้วนะครับชื่อเรื่อง น้องรักวันนี้ดูแค่โลเคชั่น ของหนังนะครับซึ่ง พยายามจะดูว่าถ่ายทำที่ใดบ้างนะครับ ถ้าโชคดีนะครับเจอคนที่รู้เห็นในการถ่ายทำหนังแต่ละครั้ง มาเล่าบอกเราอย่างนี้นะครับเราก็จะได้มีข้อมูลยืนยันได้เต็มที่นะครับว่า หนังเรื่องนี้ถ่ายทำใน พื้นที่ใดบ้างนะครับ นี่ครับมาส่งที่เดิมนะครับที่ที่คุณสุระนานามาส่งตอนนี้คุณมิตรชัยบัญชามาส่ง ข้างหลังเมื่อกี้รถ แลนด์โรเวอร์นะครับนี่รถจี๊ปนะครับ ยืนคุยกันอีกสักพักก็จะส่ง ก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องน้องรักที่ ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือว่าเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ